การดุนลายแผ่นทองเหลือง อันดับแรกค่ะ เราก็จะร่างภาพกันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำภาพที่เราร่างเสร็จแล้วนะคะ ไปติดกับแผ่นทองเหลืองค่ะ ซึ่งเราจะติดให้เหมือนเป็นบานพับประตูค่ะ ที่จะเปิดปิดคอยเปิดดูได้นะคะว่าลายที่เราเนี่ยลอกไปมันติดไหม มันติดเยอะไหม มันลึกไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้เทปใสหรือว่าจะใช้นิโต้เทปหรือเทปอะไรก็ได้ค่ะ ติดไปให้เหมือนบานพับเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ผ้าค่ะ รองเอาไว้ เวลาที่เราลอกลายแล้วมีผ้ารองใช่ไหมคะ ลายก็จะคมแล้วก็ชัดค่ะ แต่ว่าถ้าเราลอกลายบนวัตถุแข็งๆอย่างเงี้ยค่ะ การลอกลายอาจจะไม่ค่อยชัด แต่ว่ามันก็ติดนะคะ มันจะจางๆ เราสามารถใช้ดินสอลอกก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากให้ลายชัดเจนยิ่งขึ้น ก็แนะนำว่าใช้ปากกานะคะ ลอกลายตามแบบไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งค่ะ เพื่อทำการดุน ในการดุนลายนี้นะคะ ให้ทำเป็นรูปก้นหอยค่ะ ลายจะเนียนยิ่งดุนลึกก็จะยิ่งนูนมากๆเลยค่ะ ไม่ยากกันเลยเนาะ ลองเอาไปดุนลายเล่นๆดูนะคะ